สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินซีครับ อาจจะเป็นเรื่องที่พวกเรารู้แล้วหรือไม่รู้ แต่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนแน่นอนครับ วิตามินซีครับเป็นวิตามินที่เรารู้จักกันดีครับในครั้งหนึ่งของชีวิตเนี่ยเราอาจจะได้สัมผัสกับวิตามินซีกันแล้วนะครับบางคนเคยมีปัญหาเรื่องเลือดออกทางไรฟันถูกไหมครับที่เราเรียกว่าโรครักกระปิดรักกระเปิดครับฉะนั้นประโยชน์ของวิตามินซีคือเขาจะช่วยซ่อมแซมเส้นเลือดฝอยของเราครับแล้วยังช่วยซ่อมแซมเส้นเลือดอื่นๆในร่างกายด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดในสมองเส้นเลือดหัวใจหรือเส้นเลือดไตของเราเขายังช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อครับเพราะว่าตัววิตามินซีเนี่ยไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเราให้จัดการกับเชื้อโรคได้ดีมากฉะนั้นในภาวะของโควิดในปัจจุบันนี้หลายๆท่านเลยหันมาทานวิตามินซีในปริมาณที่สูงขึ้นตัววิตามินซีเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณครับเขากระตุ้นให้ตัวผิวพรรณเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นหรือมีออร่าขึ้นฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยก็เลยไปใช้ตัววิตามินซีเนี่ยครับในการกระตุ้นผิวให้ขาวไม่ว่าจะเป็นการกินหรือการฉีดหลายๆคนที่ทานคอลลาเจนเนี่ยถ้าเราได้ทานวิตามินซีเสริมไปด้วยนะครับเขาจะช่วยในการสร้างคอลลาเจนแล้วดูดซึมคอลลาเจนในปริมาณที่สูงขึ้นด้วยที่สำคัญที่สุดครับตัววิตามินซีเนี่ยครับเป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยให้เราด้วยครับฉะนั้นถ้าเราเริ่มทานวิตามินซีกันตั้งแต่วันนี้ครับเขาจะคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเราให้คงอยู่ได้ยาวขึ้นครับ วิตามินซีนะครับเป็นวิตามินที่เราสร้างเองไม่ได้ครับเราต้องรับมาจากธรรมชาติหรือว่าเราต้องทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเสริมเข้าไปงั้นตัววิตามินซีก็จะแบ่งเป็นง่ายๆเป็น2ประเภทครับคือวิตามินซีจากธรรมชาติกับวิตามินซีสังเคราะห์วิตามินซีจากธรรมชาติมาจากอะไรบ้างครับง่ายๆเลยครับผลไม้รสเปรี้ยวทั้งหลายเช่นส้มมะนาวจะมีปริมาณวิตามินซีที่สูงแต่ข้อเสียของเขาคือปริมาณที่เราได้รับจากธรรมชาตินะครับค่อนข้างต่ำฉะนั้นตัววิตามินที่เป็นวิตามินสังเคราะห์ถึงเขามีบทบาทตรงนี้แต่วิตามินซีที่เป็นวิตามินซีสังเคราะห์นะครับเขาจะมีข้อเสียบางอย่างครับเพราะว่าชื่อของเขาคือ ascorbic acid ซึ่งแปลว่ากรดแอสคอร์บิกคำว่ากรดเนี่ยครับมันก็จะมีฤทธิ์ในการระคายเคืองกระเพาะถูกไหมครับฉะนั้นเวลาทานเราก็ต้องทานหลังอาหารเนี่ยจะเป็นประโยชน์ก็เลยมีการคิดค้นว่าถ้าอย่างนั้นเราทำวิตามินซีเนี่ยให้มันไม่กัดกระเพาะได้ไหมครับก็เลยมีการสร้างวิตามินซีขึ้นมาครับชื่อว่าเอสเตอร์ซีนะครับเอสเตอร์ซีเนี่ยก็คือเป็นวิตามินซีที่เป็นเกลือของวิตามินซีนั่นเองครับมันจะมีความเป็นกลางฉะนั้นมันจะไม่ระคายเคืองกระเพาะแต่ข้อเสียของวิตามินซีเวลาแค่ประมาณแค่ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีการสูญสลายไปหมดเขาก็เลยเอาตัววิตามินซีเนี่ยครับมาใส่ในแคปซูลเล็กๆครับชื่อว่า encapsulate นะครับทำให้มันค่อยๆปล่อยออกมาในร่างกายเรา มันจะมีการดูดซึมที่ช้าลง แล้วเราจะได้ประโยชน์เต็มที่นะครับ แล้วเราควรจะทานวิตามินเนี่ยวันหนึ่งเท่าไหร่ดี เราควรให้ทานให้ได้วันหนึ่งเนี่ยสัก 500 มิลลิกรัมขึ้นไปนะครับคำถามก็เกิดอีกว่า สมมุติเราอยากจะสู้กับตัวโควิดเนี่ย เราทานวิตามินซีสัก 2,000 มิลลิกรัมเนี่ย เราทานทีเดียวเลยได้ไหมครับ ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะมีการดูดซึมและเอาไปใช้ครับ มันอยู่ในร่างกายเราได้แค่ 2-3 ชั่วโมง แล้วไม่มีการสูญสลายไป ฉะนั้นวิธีที่ดีนะครับเราทานครั้งหนึ่งประมาณ 500 มิลลิกรัมครับ ทานห่างกันสัก 4 ชั่วโมง ฉะนั้นวันหนึ่งเราทานสัก 4 ครั้งครับ ก็ได้ 2,000 มิลลิกรัม ถ้าวิธีอย่างนี้ครับ การดูดซึมจะดีขึ้น เพราะมีงานวิจัยอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับว่า ถ้าเรากินวิตามินซีนะครับเกินกว่า 1,000 มิลลิกรัมขึ้นไป กระบวนการดูดซึมเนี่ยจะต่ำกว่า 50% ทันทีครับ ฉะนั้นถ้าเราแบ่งทานให้ต่ำกว่า 1,000 มิลลิกรัมเหลือสัก 500 มิลลิกรัมเนี่ยกระบวนการดูดซึมเนี่ยจะได้เต็มที่และได้ประโยชน์กว่า วิตามินซีนะครับเป็นวิตามินที่ปลอดภัยสูงมากเลยครับ ฉะนั้นผลของมันที่จะเกิดโทษเนี่ยน้อยมากๆครับ แต่มันมีข้อควรระวังครับที่เราแนะนำก็คือว่าอย่าทานวิตามินซีในปริมาณที่สูงมาก เขาแนะนำว่าไม่ควรทานเกินวันหนึ่ง 2,000 ถึง 3,000 มิลลิกรัมนะครับและทานต่อเนื่องกัน 1 ครับบอกแล้วว่าเขามีภาวะความเป็นกรดฉะนั้นวิตามินบางตัวเนี่ยเขาจะเกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ ให้ทานพร้อมอาหารนี่จะดีที่สุดครับ ข้อที่2นะครับตัววิตามินซีนะครับเขามีฤทธิ์ในการตกตะกอนนะครับเพราะเขาเป็นวิตามินที่ละลายน้ำการกำจัดของเขาเนี่ยครับจะถูกกำจัดโดยไตฉะนั้นถ้าเราทานในปริมาณที่สูงครับมันจะเกิดการตกตะกอนนะครับกลายเป็นนิ่วในไตเราได้ครับข้อสุดท้ายครับอันนี้ควรกังวลในภาวะเด็กบางรายนะครับที่มีภาวะของทาลัสซีเมีย เพราะว่าตัววิตามินซีนะครับช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีมากอันที่ 1 อันที่ 2 วิตามินซีที่มันปริมาณสูงๆเนี่ยครับมันทำให้เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยแตกตัวได้ง่ายขึ้น การแตกตัวของเม็ดเลือดแดงเนี่ยครับจะทำให้ธาตุเหล็กเนี่ยเกินในร่างกายฉะนั้นคนไข้กลุ่มทาลัสซีเมียนะครับจะเกิดภาวะ 2 เรื่องก็คือเขาซีดอยู่แล้ว เม็ดเลือดแดงยิ่งแตกครับภาวะซีดก็ยิ่งเกิดขึ้นแล้วเราควรทานวิตามินซีอย่างไรดีครับ วิธีการเลือกวิตามินซีก็คือว่า 1. ควรจะเป็นวิตามินซีที่ประกอบด้วยวิตามินซีธรรมชาติที่อยู่ในนั้นครับอาจจะมีวิตามินซีสังเคราะห์ผสมอยู่ด้วยก็ได้นะครับแต่หลักสำคัญคือถ้าเป็นวิตามินซีที่มีการเข้าอยู่ใน encapsulate เหมือนที่เล่าให้ฟังครับค่อยๆปล่อยในร่างกายเรา กระบวนการดูดซึมเราจะเกิดขึ้นช้าลงนะครับวิตามินซีเหล่านั้นก็อยู่ในร่างกายเรามากขึ้นถ้าเราสามารถเลือกวิตามินซีที่อยู่ในข้อจำกัดแบบนี้ได้ครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับประโยชน์กับวิตามินซีได้เต็มที่ครับ